สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับนุ่มวิธีเลาวีกเช่นเคยเนาะวันนี้นุ่มวิธีเล้าได้เดินทางมาถ่ายทําคลิปวิดีโอที่บ้านลาดขามาเมืองบุราพาแขวงคามวนเดี๋ยวเบ้าตุ๊กจะพาท่านผู้ชมนี่เลาะเบิ่งวิถีชีวิตแล้วก็บเบิ่งบ้านเฮือนของประชาชนอยู่ในเขตนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบโมงเช้าก็บางที่ก็จะเจอคนอยู่เฮือนบางที่ก็จะบ่เจอเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงน้าเวียงนางานเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปติดตาม่านผู้มบรรยากาศก,กันเลยเออ เราทผู้สมทางนี้ก็เป็นทางที่ทีมงานของมะฮาเนาะก็คือเบาตรงนี้กับหมู่เราตรงนี้เดินทางมาเนาะอันนี้ก็คือบ้านเฮือนของเจ้าก็จะเป็นเฮือนที่ว่าหลังใหญ่พอสมควรเนาะในเขตนี้คือทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องเฮียนประถมสมบูรณ์บ้านรัดขมาอันนี้ก็คือห้องเฮียนเนาะก็จะมีห้องน้ําพร้อมเนาะทางด้านนี้ก็จะเป็นหอพักครูอาจารย์หรือว่าทางเข้าห้องเฮียนลัดขมา เอาเบิกนากันอีกครั้งเนาะอันนี้ก็คือป้ายหรงเรียนประถมบ้านรัดขมาเนาะนี่คือหอพักครูอาจารย์แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าพักเรียนเนาะก็เลยบ่มีคนอยู่แถวบ้านนี้เขาเจ้าแม่นอาซีพืิเม่็ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เนาะมึงเบเขาเจ้าขโมมาหลายทางนะเนาะเบ้นีลายลีอันนี้ก็เฮือนของประชาชนอยู่ในเขตบ้านลัดขมะบ้านรัดขามะอะไรวะนี่เพาะเออบ้านลัดขมานี่มีจักรังค่าเฮือนเพาะ มีทั้งหมด33หลังคาเฮือนน,นะทาะ่านผู้ชมนี่เพิ่นกำลังเ็กิจเหล้าสังห้องอยู่ทางด้านทงนะบ้านนี้จะเข้าเจ้านับถือศาสนาผีเนาะนับถือผีก็จะบม่มีวัดบ่มีอย่างเนาะก็เป็นซนเผ่าเล่าเทงหรือว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นจัดอยู่ในซนเผ่ากลุ่มน้อยก็สิแม่นซนเผ่าตรีเนาะอันนี้ก็คือบ้านเฮือนของเพิ่นถ้าว่างากคันใดก็คือจังซี่เลแม่น เพื่อนบุญยูนะ่เนาะเพื่อนไปให้ไปสวนมันอันนี้ก็คือบ้านเนพื่อนของเพื่อนนี่เนาะคือจังซีเลแมนเพื่อนบุญยูเ่เฮือนแหละบัตุกกมาถ่ายตอนเที่ยงพ่อได้มาเลาะเลาะท่ายไปแล้วเฮาก็ได้เลาะท่ายไปเ,เรื่อยๆก็ถึอจังว่าเพื่อนบุญยู่เฮือนกับจังซีแล้วเนาะก็ได้เลาะท่ายไปนี่เนาะคือเพื่อนเพื่อนง่ากันได้จังซีเลแมนเพื่อน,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 นบุญยูเ่เฮือนเนาะ หมาก้าวเา,ากตกแล้วเนาะอัานี้ก็เป็นพืชพักสวนครัวเนาะเะาปลูกมะเพสมะฮุ่งมีย่างครบเลยเนาะเป็นหัวข้าวหัวจริงไ่หลายแนวอันนี้ก็ต้นโดซิมนต้นอยังก็ใบฟูแล้วก็มีทั้งต้นดอกแค,เค่เนาะแต่ว่ายังหมากยังเปลีนเป็น,นมีนมะนาวมะขี้หูเนาะ มาเห่าเนาะนี่เน,ะนาะเพิ่น,นก็นนมีนีนะ่อันนี้ก็เป็นต้นต้นมะขี้หูเนะอันนี้คือต้นขี้หูวเมืองเนาะความอุดมสมบูรณ์ท่านนี้ก็มีค้างหมกเตงเนาะหมกอ,อึหรือว่าฟักทองนั่นแหลนะเนาะมีต้นหมกทั่วทางนี้ก็ต้นมังหงอย่ง ายเนาะเขาจะปลูกอยู่ในหมู่บ้านนี้ต้นบมากมีมางอย่างแต่ซิมันเป็นบ้านดั้งเดิมบ้านตะเก้าตะเก้นั่นแหละเนาะบางหลังกันยังบเพื่นกันยังบทตันแล้วเนาะคือด้านนี้ก็ะด็กน้อยเต็มเลยเนาอยอยู่ทางอะเดียวให้ยังเบื้องหนังบ่ฮะพ่อแม่ไปใส่เม็ดพ่อแม่ไปสวนบ่พ่อแม่ไปให้บ่ đang dang vậy? đang. dang hay mà nó. dang cho lại dùng hương dang hương dang dang đi hết dang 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 đi dang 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 có mi nó. dang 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 นี่ก็าตุกกระไดหนังนเข้ามาทางในพีนะ่เนาะเราย่างเข้ามาทางในก็มีเฮือนเจ้าก็หลายอยู่ในเขตนี้โอ้ที่เจะบมมีเฮือนหลายในทางเนี่เนาะเออมีสัตว์เลี้ยงมีอย่างไรเนาะอย่นี้เงื่อนกับเจ้าก็ หลังใ่าย่เนาะทางนี้ก็เป็นเฮือนไม้เฮือนอย่างนั้นละถึกส่วนกระจุยอยู่เฮือนในส่วนนี้ทางด้านนี้ก็จะมีหัวมีสวนอันนั้นก็เฮือนคือเฮือนกระจ้านะมีทั้งหมดกับลายลังคาเต้ในเขตนี้เนาะยังเอาลูกแล้วให้ให้เมียไปบะเอออันนี้เฮือนอ้ายะเฮือนอ้ายปะเนี่ยเอออันนี้ก็เฮือนอ้ายเนาะ ไอ้ถามเนี่ยอยู่บ้านอยู่บ้านนี้มีจักอันหลังคาเฮือนบ้านนี่บ้านได้ปะโดยครัชบชิบุท้าหาื่นโอ้มีทั้งหมดสามชิบลังคาเฮือนเล่นบ้านนี่เขาเจ้าอันเลี้ยงเลี้ยงสัตว์บ่เลี้ยงอันเลี้ยงหมูเลี้ยงยังบอกมีเลี้ยงยังเลยหม,ม,ม,มูเลี้ยงใต้ภาคตลอดเลี้ยงละใตยภาคเนาะนเออบ้านนี้มีน้ำลินบ่บ่มีบ่มีน้ำลินไป้แป๊บน้ำมีใช่ไหมนี่ เออมีน้าห้วยบ่มีห้วยเนาะเออกินน้ำกินยังได้ซะกินน้ำห้วยหวยต้มกินบ่ะต้มหมูอต้มหมูกกต้มยำไปเลยหางเทือกกรดิต้มเทือกกระดิต้มเนาะเออบนี้ยามมีห้องหมอบ่อยู่บ้านมีบ่สุาลาศุเาออมีสุกสาลาใกล้ๆเนาะอมบ้านนี้ก็มีไฟฟ้าเลยเนาะยามเจ็บใครได้ป่วยได้นาวกับพวเนาะไปสุกสาลาพูกอะไเนาะ เออถือให้นนออะะะะเนี่ยแล <c oughs> ห,ห,นนหละเนาะถือว่ามีสุกสลักสุกสลากครั้งแน่ละเห็ดนาเห็ดให้เลยเนาะเออเห็ดนาเห็ดให้เนี่ยตาเข้าป่ะอยู่บ้านนี่กะอนตาบังบอดก็บตาบังบอก,ก,บอก,กัซีเออมีหงสีเลยเนะ <c oughs> าะบังบอดก,ก็บตาเข้ามุ่งทอนกับซีเข้าอ,อยู่บ้านนี่ก็มีห้งเฮียนมันป่ะเอออยู่ทางด้านเทิงมนันเนาะมีห้งเฮียนเตห้องเฮียนปฐมป่ะ แต่ปหนึงเขา้า่ะไ่นะโอ้ยดยดจะ <c oughs> ไ,ได้เข้าน้ำซ้ำป่าปีนี้โอ้ยบ่ยปะไนละนำ้นำท่วมน้ำท่วมเนาะโอ้ขาม,ขมังเอ้ยเนี่ยนะเนาะตั้งอชีพหาหอยนนเน้หางอขายบ่อ,อ,อาซีบรักเละเทศเนาค้าขายเน,นอยู่บ้านเนี่ยข้าเจ้าเฮ็ดยังเฮ็ดยังกับหางหอยนั่นเลยหางหอขายอื เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บ่ได้เลี้ยงบ่มีเลยเลี้ยงตายหมดนว่าเออยาโตาโตสิตายะตายมันภาคมาบ่เออภาคโอ้ภาคมากินผตายเนาะคือว่าน่ะบ่แม่น่ประชาชนเนี่ก็เลี้ยงลาอยู่แต่ว่าเลี้ยงมาแล้วผัดสัตว์ผัดตายเนาะงัวควายก็เลี้ยงเนาะเลี้ยงก็ตายหมดเออคือเห็นอยู่ซะคือเห็นอยู่ซะของกระเจ้าบ่งัวควายฮะของเขาหมดละเออของเจ้าละตายเนาะตายหมดแล้ว เนาะโอ้หน้าควนอันนั้นผัวตายเนาะเป็นเบนนี่สะเบ้ก็เลี้ยงเบนบาเลี้ยงเบ่ห่ามันบป็นอะไรติ๊กเก็บเบ่ผมมีเบ้เนาะเลี้ยงงัวผอวงัวตายเนาะเออเด๋อเด๋อเข้าใจอะไรอะเข้าใจอะไรอ่าเมื่อกี้ก็ได้สัมภาษณ์ได้เพิ่นไปแล้วเนาะอ่าวิถีชีวิตอยู่ในเขตบ้านรับขมานี่เพิ่นก็ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงอย่างนัเนาะแต่ว่าถือภาคมาภาคกินภาคอยังก็ตายเม,มื่อนะนี่ก็คือเล้าเข้าของเพื่อนเนาะก็เล้าใหญ่เติมเนาะนี่ก็คือบ้านเฮือนกับบ้านนี้ก็มีไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเนาะเนาะเป็ดไก่ก็อยู่ตามเข้มเลยแต่ว่าแต่ละหลังคาเฮือนนี่จะ แบบขาเจ้าจะบริ้แอมบ่มีหัวอ้อมหอบมายอย่างเนาะเป็ดไก่นี่กล็กลาลอยู่ในเขตนี่ทางนั้นมันเป็นกับเป็นเฮือนกันเนาะแต่ว่าทางดินขี้ต่มแล้วว่าตุกจะเกี่ยวมาทางนี้อันนี้ก็คือหัวเฮือนเพิ่หเลยว่าหัวสวนพักสวนครัวเพราะเนาะเพิ่กับปลูกลายอย่างอยู่บ้านนี้ก็มีต้นไม้กับต้นกระถินต้นอย่างต้นมะพร้าวกันใหญ่กระลเนาะอันนี้ ทาานาันก็จะเม่นห้องน้ําเพื่อน,นเพื่อนจะมีห้องน้ําเรียบร้อยเนาะอยู่บ้านเนี่ยก็มีเป็นบางหลังบางส่วนคือบางหลังคือจงซส่กเขาเจ้าก็บโบได้ตาเข้าแล้วเนาะเป็นแบบมีห้องสี่ส่วนตัวคือจิตส่เนาะมันง่ายสบายขาเจ้าก็พัฒนาอะไรเติบอันนี่ก็คือห้องสี่ส่วนตัวที่ขาเจ้าซื้อมา,น,มานั้น,นมาสีเข้าโดยเฉพาะก็อยู่นี่เลย นี่เนาะทางด้านหลังซาพนพวกนี้เนาะแล้วก็ปลูกพักปลูกอย่างแล้วก็ทางด้านนี้ก็คือทางผู้ชมเนี่ยเห็นคือบตัตตกเนียมเห็นนี่แหละเนาะอันนี้ก็คือต้นไม้ดูลายที่ก็จาซื้อกันที่ว่ามีราคาแพงอหละเนาะนี่อันนี้ก็คือต้นดูลายที่เขาเจะปลูกเองส่วนใหญ่ต้นดูลายนยมันจะมากขึ้นนําตามผููตามผาแต่อันนี้กเจะมาหามาปลูกอยู่เฮือนเนาะ นี่เนาะทางบางบ้านก็จะโบหินแบบห้านพักสวนรั้วเมียงเนาะแต่ว่าบ้านนี่นี่ก็ถือว่าขาเจ้าก็เข้าถึงกับชีวิตการเป็นยู่ขึ้นหรือว่าพัฒนาขึ้นหลายเติบก็จะมีพื้นพักสวนรั้วขาเจ้าห็ดหัวป้องกันว้คือจังซีเนาะคือจังซีเนาะเฮือนลังนี่คือแบบนี้แหละขาเจ้าบรยู่เฮือนเลาเข้าเจ้าแงะคันไดโยอจังซีเลมัน บุยูู่เฮือนเนอขเจาจะไปให้ไปส่วนมัน้นี่อันนี้ก็คือต้นไม้ดูลายคือกันถ้านี้ก็จะเป็นเล้เาเล้าเขาเจ้านี่จะใหญ่เนะใหญ่ล้าย,นยเ,าเนาเล้านี่คือถ้านี้ก็จะมีหานค้าขายเครื่องอย่อยยังเป็นประเภทประเด็กเป่งน,นัวไม่อย่างนั้นเลยเนะเาะเขาจ็มีขายเป็นหานค้าแบบซุ่มซนอยู่ภายในบ้าน มัวคว้ยกับไล่นอนยานเข้นสบายดีพ่อเท่าไปดีเฮ้ยยัองอ่ะน,นะฮะเฮ็ดเบ็ดโอ้สบายดีสบายดียลูกสบายดีลูกเต่ามาโคมาเบิ่งเนี่ด้อเออเอเอเหล่าข้านเบ็ดว่นนี่ฮะเจ้าโอ้พ่อเท่าคนเหล่าข้านเบ็ดเอาไปใส่เบ็ดอยู่ใส่เนี่ยอยู่หน้าบ่ นาคนแล้วเห็ดใส่อยู่นายังเห็นหุ่งอยู่เนาะเห็นอยู่พอเท่าจะปีละ oh, โละะอ้ได้แล้วเจ็ดสิบเพื่อเจ็ดสิบปีเนาะซื้อปอเท่ายัางคือคือเก่าบ่ซื้อเจ้าปัจจุบันเนี่ยอพอฮนบ่โดยซื้อพ่อฮะพอพอพันสี่พอพันสีเออเกิดอยู่บ้านนี้เลยเนะาะอยู่บ้านนี้โดยกำเนิดเลยนมนบ่หาอยู่หา,หากินอะไรเห็นอยู่บ้านนี่ นะใช้เบ็ดใช้เหวใช้ม้อนเลยกระเล็บม้อนเลยเออใส่กระเล็บใส่เอานูใส่เอายังอะไรเนะาะเอออยู่กินไปนอ่นั้นเนาะแต่ละมือเนาะเออเนีอันน,อนี้ก็เล่าคั้นเว็บไปใส่ปลาหมือนไงใส่ปลาโอ้ปลายัาง,อยางอยู่บ้านเฮานี่ปลาคอปลาคอมีบ่ปลาคอมีอยู่มีเนาะเออบ้านนี้มนะีไฟฟ้าเนาะพ่อเนาะมีอยู่มีกับบุคูลเฮือนแล้วบุคูลงเฮือนปะเฮือนพ่อนี่ก็มีแล้ววะนี่น เข้าระบบไฟฟ้านี่หมอเฮือนตะดองนี่เออตะดองพลนเฮือนพ่อมันพ่ออยู่พลืนชนพื้นโดยเดียวมนเราลูกหลานไปใส่เนาะได้ยี่เนาะไปใส่แต่เท่อนี่กงเออได้อยู่เออจะหาเที่ยห้องโตเลยแต่ก้อนบ่มีไฟฟ้านี่บ้านนี่ก็ตั้มเข้าเองปะตั้มเลยเดี๋ยวนี้ก็ยังตั้มอยู่ปะยังตั้มอยู่เลยผู้ตั้มเลยผู้ตั้มก็ตั้มเนาะ <จ> <ms> เออผู้มีห้องสีแล้วก็บม่ได้ตั้มเนาะบม่ได้ตั้มอือมีกับมีอลายคนแล้วมีกับมีช่องกับครัวชามกับครัวปั้นได้แหละมีห้องสีนั่นเจ็บเป็นอันนุ่นนี่ไปเข้าห้องโมออยู่ไซเพาะอยู่บ้านนะห้องมอยู่นี้อยู่มอมนี่เนาะมีอยู่เนาะเออมีห้องโมมอมอนี่อือเด็กน้อยเขาเจ้าเฮียนอยู่ไซเฮียนอยู่บ้านนี่เลยบ่อยู่ในบ้านนี่โอ้กินยู่กับหากินตามธรรมชาตินี่แหละนะพ่อเนาะ หากินทําอย่างมันบ่มีอันก็ได้ปลูกฟังเลี้ยงสัตว์อยู่บ่อยู่บ้านนี่เลี้ยงบ่เลี้ยงเลี้ยงแบเลี้ยงยงแลเนาะเลี้ยงแเลี้ยงงัวอืมเลี้ยงแเลี้ยงงัวอยู่นําไอยู่เฮือนอยู่กับอยู่กับหลานกับลูก ลูอล oh, ูบล uh, ูมีอะเหม่ลูกลานลูกเพอมัเนี่ะโอ้อยู่เฮือนยังมัดยังมัดเนาะอยู่ดิมีแหงมันเนาะเออมีแหงมันลูกเพอกระจายมาแล้วสารก็ตาก็บุงก็เป็นหมดนี่ไม่เป็นเลยโอ้ยเป็นเนาบอเขาเป็นทุกข์มัไม่ได้เฮียนแต่น้อยไม่ได้เฮียนเลยคิดคิดว่าพ่อมันเท่าแก่อ้วมากแล สารกระตากระบุงบ่ได oh ้เป็นบ่ได้เห็นซน้อยเนาะเออมีแต่เราเ็ดเรายังเท่าดอยู่เนาะเ็อยู่เฮ็ดอันของาบ่หรือว่าเป็นงพนมหนะว่าติมนบ่ได้เฮียนอกระดงฟัดมันหยังนีได้เนาะได้แต่ว่ากระตากระบุงกระมองบ่เคยเฮียนเนาะเออบ่ได้อดน้อยโดยๆแต่ิเข้าเลยบ่ฮู้เโดยๆอยู่บ้านนี่เขาเจ้าอัน นับถือศาสนาอย่างพออยู่บ้านเขาศาสนามีศาสนาเรื่องตามพาเพลีเลยล่ะโดยพาเพลีเนี่ยป่าลงเลยอ่ะแบบพาเพลีรวมหมดบ้านนะหมดบ้านเขาจะให้ไปช่างเขาขามมีเท่าแก่คนบ้านเนี่ยกินงัวบอลเลยอย่ากินคอยบอคือว่ามาเข้ามาเฮ็ดเลนะโดยโดยโดยพอมาเฮ็ดกุมาร์นมาเฮ็ดใหม่มาอยู่บ่าเฮ็ดเพียง เรายอยอะไรแล้วมาอย่างนี hmm ้เขาขันนแล้วเวะขั้นว่าลราจะได้หีดเลยขั้นว่ากับีดโค้งเขาก็แบบถือผีนะพ่อเนาะถือผีแล้วหอยโดยโดยโดยเดอะไรมดบ้านร่วมชิ้นโดยโดยบบแบบแบบเฮ็าซีฮ็ดให้ฮ็ดส่วนนี่กัมีบวกระทองกระแท่งเขาจะเาเลยหีดกระทองป่ะกระทองนี่ภาษา ควงภาษาลาวเขาหรือเ่าในใดเปล่าในใดบอกเราเอกจำเล่าเลยนะเราลุงบอกจำเบบเบบไปไปโคบพีบ้านพีเมืองหรือเปล่าน้อเออแบบว่าให้ให้ได้เข้าได้น oh, yeah, well ้ำเม็นปะให้ได้เข้าได้น้เออมีมีไปทางไหนไปกระท่องมีไปทางไหนสมมติว่าได้เข้าหลายเนี่ยอ้อมีผู้ห well มูกับหมูผู้หมูกับหมูเนาะผู้ใกล้กับใกล้มันบ่มีผู้ใกล้มีผู้ใกลกับมีเนาะเออถือว่าถาม Cái rau nhú, khơi cái rau nhú Rồi rồi Khơi cái rau nhú Bếp bún nhay là mì mà bún ở như à? Bún mì ở bạn Bún mì bún nhay Nhay suốt là khó ơn, khó ơn mà nhá Khơi khơi đi nghe nhìn vào lập bự, lập bự Ờ, lập bự, ờ, mì đây Mì vào Mì, eh... mì của bạn hết vô bì gai này cái Bún chẹc, ờ, bún chẹc cả nó Bún chẹc, mì, hết vô Hết nó Hết Ôi, giống mà chữ bếp Mà thải, mà bếp của cháu này Hết อ่อเคยนี่มาลินฮีดของประเพณีตระบุญกินงัวบ่หูแล้วกินงัวแล้วหมดบ้านแล้เนาะหมดบ้านเลยมีบ่เราห้บ้านไก็มาไมามาเออแบบมีเราห้เราหยังละเนาะเราห้เรากเทียมโอ้นี่ก็คือฮีดคของบ้านเพิ่นเนาะรับเข้ามาหมดคนหมดคืนหมดมื้อไปกินับโห งูอะเนาะเก็บงูเลยเห็นคือ nhà ใหม่ใส่มาคายไปย่ากัมาคายโอ้แบบมีคือตะก้อนแบบสาวตะเกียงน้อยไปผสงมาคายเหล้าคายเบียร์คายขนมนี่ยนั่นบ่มาเนี่คายเบียร์คายไปยังคายเหล้าคายปลาหม้อเลยไก่เลี้ยว่ามักแจงนลยนะเขามานะคอยได้ยินไหมคอยได้ยินว่าเดือนนี้เนาะอย่าง

หลายคนมาพอนพมีตู้พอมเอตู้ใหญ่เนาะพ่อนเนาตามอ่างนั้นเนาะออันนี้ก็เมนหีดของกัาพี่นี่ของบ้านมดบ้านโทนี่หรือว่าบ้านหลัหินเหืนเนาะหินเือนนิดซันหินเหอนมันแต่ว่ามันมันมองมด ต้องได้ไปเนาะบ้านอันนี้บ้านนี้บ้านนั่นมันส่งข้าวมัดส่งข้าวหมดพี่น้องป้องปายเนาะง้อขะง้อเพอเดียวมันโดยแต่ว่าโบ่เจ้าง่ายแจ้งน้องแจ้งอายแจ้งน้องมีไปมีเล่าอ่ะมาแล้วไปมีมาสวยเดียวในมือนั้นเออผู้มีใกล้ก็เอามาผู้มีอีสังกรมาสอยกันเนาะอยกันเอออันนี้มันหินสิบสองทองสิบสี่เออแม่แหลมหินมันมันเออไม่ได้ทองเจียงประเทศหิดมันแม่แหล่ เอออมริดมันหอนยามมัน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 เด็ดอันนี้ก็คือไอ้ร้องคงแขนมูอนี่นหะมาจะบั้นตู้พ่นจะพ่นบั้นก้าวพ่นใส่บนมาหุ่มชดเลยม้วนแล้วมันนั่นเนาะม้วนแหละเออเออเอ้าพบใจได้พอเท่าเด้อเออที่ว่าให้ลูกสัมภาษณ์ซื้อพอเท่าซื้อยังก็ พ่อพันสี่เนาะพ่อเท่าพันสี่อายุเจ็ดสิบปีอยู่ที่บ้านลาดขามะเมืองบัวรพะแขวงคำม่วนก็ขอบุกขอบใจเพื่อนหลายที่ว่าเพิ่นได้มานั่งให้สัมภาษณ์บ่าวตุ๊กหลักกะทีมงานตอนนี้กับพ่อเท่าเพิ่นอายุเจ็ดสิบแล้วเพิ่นก็ยังยังหันยังแห้งยังแข็งแห้งอยู่เนาะยังเห็นหุ่งอยู่ป่ะเออเห็นหุ่งเออมีเพิ่นกับเหล่าได้เหล่าขานเบ็ดเนาะคนนี้อย่างหน้าตาด้วพ่อเด้ออันนี้เนาะเพิ่นกับเหล่าขานเบ็ดกับเป็นเนาะ เออสานกระตาสานกระบุงเพิ่นกับเพิ่อนว่าเพิ่นบ่เคยโดยตัวนั้นแต่ว่าสานกระดงฟัดมันยังไมได้อยู่เนาะพ่อเนาะออเขอให้พ่อนี่อยู่ดีมีแห้งควบเจ็บจะได้ควบใครจะมีเอออยู่มั่นอยู่ยืนเนาะพออะมาเท่าไรก็ได้นั่งเห็นนั่นนี่คือเก่าม่กควบใจหลายๆเอาท่านผู้ชมสำหรับเมื่อกี้เนี่ยก็ได้สัมภาผัสชาวบ้านหรือว่าพ่อเฒ่าพันสี่อายุเจ็ดสิบปีเป็นชาวบ้านลักขมาเมืองบุรพาแขวงขมวนเนาะ รเราเพิ่นได้ให้ข้อมูลหีดคองประเพณีหรือว่าหีดสิบสองคลองสิบสี่วัฒนธรรมของบ้านแต่ว่าบ้านนี้เนี่ยมีห้องเฮียนเนาะแต่ว่าโบามีห้องหมอเพราะว่าห้องหมอนี่ยอยู่ตั้งบ้านอีกอีกบ้านหนึ่งก็าสามารถไปเข้าได้เพราะว่ามันใกล้ๆกันนี้เนาะกนะ็มาวันนี้ก็บเบ้าตุ๊ก,กสิคโคจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะก็ฝากท่านผู้ชมท่านใดที่ว่าเข้ามาติดตามฮับส้มก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ส่งวิธีเล่าของเบ้าตุก๊กเพื่อเป็นกําลังใจให้เบ้าตุ๊กนี้ได้เฮ็ดคลิปไม่หม ออกมาให้ท่านผู้ชมนี่ได้รับสม้มในโตโตไปเนะท่านผู้ชมสบายดี